โควิด สิบเก้า คือโรคติดต่อที่ทำให้เกิดอาการติดเชื้อผ่านทางเดินหายใจ ซึ่งเกิดจากไวรัสโคโรนาชนิดที่มีการค้นพบล่าสุด ไวรัสและโรคอุบัติใหม่นี้ไม่เป็นที่รู้จักเลย ก่อนที่จะมีการระบาดในเมืองอู่ฮั่น ประเทศจีนในเดือนธันวาคม ปี สองพันสิบเก้า ขณะนี้โรคโควิด สิบเก้า มีการระบาดใหญ่ไปทั่ว ส่งผลกระทบแก่หลายประเทศทั่วโลก อาการทั่วไปเมื่อติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีไข้ ไอแห้ง อ่อนเพลีย ส่วนอาการที่ไม่พบบ่อยมีดังนี้ ปวดศีรษะ เจ็บคอ ท้องเสีย ตาแดง ปวดเมื่อยตัว มีผื่นบนผิวหนัง สูญเสียความสามารถในการดมกลิ่นและรับรส และอาการรุนแรงมีดังนี้ หายใจลำบากหรือหายใจถี่ เจ็บหน้าอกหรือแน่นหน้าอก สูญเสียความสามารถในการพูดและการเคลื่อนไหว วิธีการป้องกัน สวมใส่หน้ากากอนามัย การป้องกันที่สำคัญพื้นฐานคือการสวมใส่หน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ที่สามารถแพร่เชื้อได้ผ่านลมหายใจและสารคัดหลั่ง พกเจลล้างมือ ไอเทมนี้ห้ามพลาดเวลาเดินทางออกนอกบ้านเลยค่ะ เนื่องจากเจ้าตัวไวรัสนี้สามารถเดินทางผ่านตัวกลาง โดยการที่ถ้ามีผู้ป่วยติดเชื้อนำมือปิดปากขณะจามหรือไอไปจากวัตถุต่างๆ และหากเราไปสัมผัสต่อวัตถุนั้น และนำมาสัมผัสตาปากของเรา ก็จะทำให้ไวรัสนั้นเข้าสู่ร่างกายได้ค่ะ ล้างมือบ่อยๆ เมื่อกลับมาถึงบ้าน หรือว่าหลังเข้าห้องน้ำ ควรหมั่นล้างมือด้วยสบู่ทุกครั้ง เพื่อฆ่าเชื้อโรคสิ่งสกปรก รวมถึงไวรัสโควิด สิบเก้า การหมั่นล้างมือบ่อยๆนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะก่อนหยิบอาหารเข้าปากค่ะ ไม่ใช้ช้อนร่วมกัน เนื่องจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สามารถติดต่อผ่านน้ำลายได้ ดังนั้นจึงไม่ควรใช้ช้อนทานอาหารร่วมกัน เพราะอาจจะทำให้ติดได้ค่ะ พกภาชนะส่วนตัว ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อทางน้ำลายอีกวิธีหนึ่ง คือการเตรียมภาชนะส่วนตัว เช่น กระติกน้ำ ช้อนส้อม ผ้าเช็ดปาก เพื่อที่จะได้ไม่ต้องใช้ร่วมกับผู้อื่นค่ะ รับประทานแต่อาหารปรุงสุก ถ้ารับประทานอาหารนอกบ้านและทานเนื้อสัตว์ ให้เน้นอาหารที่สุกแล้ว เนื่องจากความร้อนจะสามารถฆ่าเชื้อโรคที่ติดมาพร้อมกับสัตว์นั้นๆได้ ไม่อยู่ใกล้คนที่มีอาการไอหรือจาม เนื่องจากไวรัสชนิดนี้สามารถติดต่อได้ผ่านลมหายใจและสารคัดหลั่ง ดังนั้นจึงไม่ควรออกไปใกล้คนที่มีอาการไอหรือจาม เพราะอาจจะทำให้ติดได้